แม่มึน แม่มึนพาดื้อไปลงน้ำเลยเร็วๆ ดื้อร้อนแล้ว ลิ้นห้อยหมดแล้วเนี่ย ไปเร็วๆ เออ ไป ไป ให้อีแม่พายเราไปลงน้ำเด้อ แม่มึนพาดื้อไปลงน้ำเลย ดื้อร้อนแล้วเนี่ย พาดื้อลงน้ำก่อนเลย เร็วๆ เร็วๆ ดื้อร้อน
เอาเยย ชูมันเยยลูก ชูมันเยย ชิ้นบึ้มๆ มันเยยนะ ชูมันเยย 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 เอาดิ ดื้อเร็ว ชูมัน เร็ว ดื้อ สู้ สู้ สู้มันเยย
จิ๊บหนึ่ง อันนี้จิ๊บ จิ๊บเองก็ได้เกิด
ดื้อ
ไม่ธรรมศาสตร์
สู้มันเร็วๆ ดื้อ
เปิดเพลงให้แม่
ดื้อครับ
แต่งได้เนาะ กล้องอีกทีมันแต่งได้ ถ้าอยากเป็น
ดื้อครับ
มันต้องทำแบบนั้น
ยู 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 มาจับหน่อย เงี้ยวเงี้ยว จับดื้อหน่อย เงี้ยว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  เงี้ยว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  จับหน่อย เงี้ยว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  ไอ้เงี้ยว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 
อีหยัง อีหยัง ไง อีหยังวะ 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 อาเจ้าเดี๋ยวค่อยโจ อะไร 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 อีหยังวะ เฮ้ย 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 สู้เหรอ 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 หือ สู้เหรอ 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 สับศอกเลย สับศอกเลย สู้เหรอ สู้เหรอ